สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนครับ ดีใจมากเลย
สวัสดี
เป็นยังไงครับสบายดีไหมครับวันนี้
อยู่กับเพื่อน
อืม
ก็แบบว่า อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะ
อืม ดีใจมากครับวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ ครับ
ตอนนี้มีคนถามว่าพิทักษ์ มีแฟนหรือยังตั้งแต่ดังมาเนี่ย
ดังเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังรับสมัคร แม่บ้านอยู่หนึ่งคนครับ
เราก็ ตั้งแต่เรา ขับเอ้ยมีแม่บ้านแล้วหนึ่งคนใช่ไหมเรายังไม่มีเลย
อืม
ก็เป็นเพื่อนกับพิทักษ์มานานเราขับ10 ล้อด้วยกัน ก็แบบว่าใครสนใจก็ทักเข้ามาในเฟซนะ
ครับรออยู่นะรู้ปะอ่ะฮะ
อ่าฮะ มีแฟนหรือยังมีคนถามพิทักษ์
อืม แต่ก่อนมีตอนนี้ไม่มีครับนี่โสดครับ120%เลยครับ
ครับ เดี๋ยวผมนายเป็นไงเราขอดูดมดูผมนายก่อน ไปนอนหนุนหมามาปะเนี่ย
เมื่อคืนนอนใต้สะพานลอยครับ ครับ
ของเราเหม็นไหม
อืม หอมครับ
ยังไงก็ติดตามเรานะ
<laughs> ครับผม
เรื่องการดีใจแล้วจะดังแล้ว
ครับ
ติดตามได้ จาก หนังเรื่องอะไรนะ888เฮ้ยมาเล่นหนังแล้วนะ ติดตามผลงานพิทักษ์เป็นพระเอกด้วย888เร็วทะลุนรก
ครับ
นี่เราเล่นเป็นคนขับแต่เราก็เล่นเป็นนรก
<laughs> ก็ ติดตามชมด้วยนะครับ กำลังใจให้ด้วยนะครับ
รักนะ
ครับสวัสดีครับ